ครับนะครับวันนี้โมตาดนะครับก็มารีวิวนะครับ Honda CRF 300 นะครับ CRF 300 นะครับเพิ่งออกมาจากบริษัท ร้อนๆเลยนะครับ วันนี้ก็ รีวิวนะครับ ช่วงนี้กระแสกำลังมาแรงเรื่องของการทริปขึ้นเขานะครับ ลุยระบบ กึ่งมอเตอร์คอร์สนะครับทั้งทางเรียบแล้วก็ ขึ้นเขานะครับ สไตล์นี้ ดันกันยาวๆเลยนะครับดันกันยาวๆตอนนี้ก็เพิ่งวิ่งได้แค่20 กิโลนะครับ20 กิโล นะครับ ตอนนี้วิ่งมายังไม่ได้ดับเครื่องนะครับใหม่ๆเลยนะครับโค้ดของลูกกุญแจยัง จับๆเลย ราคาสดอยู่ที่เท่าไหร่สร้างเก่ง
145,000
145,000นะครับ145,000
ราคาเงินสด
ราคาเงินสดนะครับ145,000นะครับ ไฟหน้านี้จะเป็นระบบ LED นะครับ LED นะครับ LED โอ้สว่างจ้าเลยนะครับไฟหน้าแบบ ของแต่งยังไม่ได้ครับตอนนี้เราจะเป็น EP1 อยู่นะครับโปรดติดตามตอนต่อไป ช่วงระหว่างการรีวิวรีเซ็ตของเครื่องล่างนะครับ
ช่วงล่าง
ทั้งท่อนะครับ เดี๋ยวจะใส่ระบบอุปกรณ์ต่างแต่ง ตอนนี้รถเพิ่งออกมานะครับวันนี้วันแรก นะครับนะเย็นวันที่16ของเดือนมิถุนายน64นะครับ อันนี้เป็นของพี่ช่างนะครับเก๋งมอเตอร์นะครับ มารีวิวนะครับ C นะครับ RF 300โอ้โหระบบพัดลมครับเสียงดังครับระบายความร้อน เครื่องรันพัดลมทำงานนะครับ เนี่ยเป็นพัดลมไฟฟ้า ระบายความร้อนช่วย เครื่องโอ้โหสุดยอดครับ ระบบเขาออกแบบมาดีนะครับ อาศัยลูกกระโดดเครื่องนะครับการระบายความร้อนท่อนี้สั่งมาใหม่
ก็สั่งไม่ได้
สั่งมาแล้วครับยังไม่ได้ครับ
จากแข้งแอน
เปลี่ยนแฮนด์ใหม่ มา
เอาออกมาจากบริษัทเพิ่งรีเซ็ตช่วงล่างใหม่
โอ้รีเซ็ตช่วงล่างเพิ่งมานะครับดูช่วงล่างระบบ
ช่วงล่างมากับรถไม่ได้ ลุยไม่ได้
มาแล้วครับ ตอนนี้เซ็ตเครื่องล่างมาแล้ว เครื่องล่างเซ็ตมาแล้วแม่นปะช่วงล่างเซ็ตมาแล้วมั้งนะ
เซ็ตมาแล้ว
โอ
เซ็ตเม็ดฟิล์มทาน้ำมัน้ไม่หมดหน้าหลัง
เปลี่ยนยังไหมเนี่ยก็
เรียงเม็ดฟิล์มใหม่เรียงฟิล์มใหม่หน้าหลัง
ซิมใหม่หน้าหลังคืออะไรตรงไหน
คือฟิล์มมันจะเป็นฟิล์มวาล์วน้ำมัน
โอ
ข้าง้ในคือภาษาบ้านๆเราไม่รู้
โอ้ซิม
ต้อง reset ใหม่ไม่งั้นเข้าป่าไม่ได้
โอ้ตรงนี้โชคเนี่ยเห็นไหม รอยคันเนี่ยใช่ไหม
ใช่
โอ
ทำแล้วเรียบ้ร้อยแล้ว ออกมาจากบริษัทก็จัดเลย
เปลี่ยนใหม่เรียบร้อย ออกมาปุ๊บจัดเลยนะครับ ถ้างั้นกระโดดไม่ได้เลย
ลุยป่าไม่ได้
ขึ้นป่าไม่ได้ครับมันจะโดดจะเต้นตอนนี้ระบบเพื่อจะให้ขึ้นเขาปีนเขานะครับ รอบแรกไปกับเขาไม่ทันเขาครับ ศูนย์แหงนะครับก็เลยจัดเลยนะครับ จัดเลยศูนย์แรง
เปลี่ยนได้ไหม
ดับเครื่องแล้วนะครับ ตอนนี้เครื่องโอเค โอ้โห เมื่อกี้ขี่มาไกลนะครับ ระยะก็เกือบ20 กิโล
รอแฮนด์รอท่อ
รอแฮนด์รอท่ออยู่
จากเครื่องข้างล่าง
ดูรูปทรง
ของยังมาไม่ถึง
เต็มๆนะครับ สวยๆเลย วงล้อหลังขอบ
สเตอร์ก็ต้องเปลี่ยนนะ
โอ้ขอบ22นะครับ
สเตอร์ก็ต้องเปลี่ยนชุดเดิมไม่ได้ถ้าขึ้นป่า
มันต้องใหญ่กว่าเดิม
ต้องใหญ่กว่าเดิมเป็น47
โอ้อันนี้กึ่ง
standard ติดรถแค่40
มาแค่40จะขึ้นไป47
ขึ้น47
ปาด วงหน้า21นะครับ โหดโหดจับจับ สายป่ากึ่งสายป่าสไตล์นี้กำลังมาแรงนะครับ ช่วงนี้ฤดูฝนทริปนี้ก็มันๆกันเลย CRF 300 Honda นะครับ
วันอาทิตย์นี้เปิดงาน
วันอาทิตย์นี้เขาก็จะลงทริปแรกเลยนะครับ
คลิปแรก ของคันนี้นะ
ทริปแรก ของคันนี้เลยนะครับรอบแรกไป เวฟ125แต่งไปไม่ทันเพื่อนเลยครับดันไม่ไป แต่ตอนนี้ขอนำหน้านะครับแล้วลอง ซูมดูเครื่องแววๆติ๋งๆอยู่เลยนะครับบาร์โค้ดยังแน่นๆอยู่โอ้โห จับๆเลยนะครับ วันนี้เป็นความโชคดีของช่องนะครับ FC ที่ให้ดูรถความสวยงามนะครับวันนี้ดูความสวยงามกันไปก่อน แล้วก็ไปดูรถแรงนะครับตอนนี้ก็ช่างโทรตามแล้วจะรีวิวเรื่องของ นะครับ
รอความแต่งมาอีกก่อน
รอของแต่งอีกรอบ ตัวนี้อันนี้รีวิวเดิมๆให้ดูนะครับรีวิวเดิมๆเครื่องร้อนนะครับลองอยู่ ช่วงล่างมาดี บางโคนนะครับ ละเอียดจิ๊บเลยนะครับ ตืด โอเคนะครับวันนี้ก็ให้ดูรูปทรงช่วงล่างเครื่องบอดี้ นะครับ รุ่น CC ยี่ห้อ Honda CRF 300 ความสวยงาม นะครับ สองล้อ สนใจก็ เปิดใหม่หรือตกแต่ง นะครับต่อยอดได้ นะครับเพิ่มเติม
มาหาช่างเก่งก็ได้
ถ้าสนใจก็มาที่เก๋งมอเตอร์นะครับอุดรนะครับ ก็มีเส้นทางแนะนำได้นะครับก็จะเป็นทีมกรุ๊ปนะครับของพี่เขาอยู่นะครับ วันนี้ก็รีวิวมาให้ดู นะครับชมด้วยกัน โอเคนะครับวันนี้ก็ขอจบรีวิวเรื่องของ CRF 300 เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ